พ่อใหญ่
อืม
ปีใหม่นี่มี ของขวัญอิหยังหรือว่ามีอิหยังเพิ่มเติมหรือว่า มีอิหยังอยากเว้าบ่
อยากเว้าอยู่
อืมเว้ามา
เอ้ามื้อนี้สิรวยตั่ว
โอ้มื้อนี้วันที่สอง
แม่น
โอ้ โอ้ลอตเตอรี่สามใบ วันนี้เราจะรวยไปด้วยกัน ก็ปีใหม่แล้วเนาะ ปีใหม่เริ่มต้นนับหนึ่ง ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อืม มีหยังสิเว้าบ่พ่อใหญ่
หือ
มีอิหยังสิเว้าบ่มีอิหยังที่แบบอยากสื่ออยากเว้า เราก็อยู่นำกันมาสิบเก้าปีเนาะ สิบเก้าปี ตั้งแต่บ่ทันมีเงินจักบาท บ่มีอิหยังเลย ไปเฮ็ดงานก็ถูกแต่เขาโกงเนาะ บัดทีนี้ก็ จับพลัดจับถูจับไปจับมานอนกลิ้ง <laughs> มีเกียกินเกียมีหยังก็กินกันไปเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
ก็ขอบคุณร่างกายที่บ่บ่เจ็บบ่ป่วย ขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามาอยู่ในชีวิต ขอบคุณที่เฮ็ดให้ทุกอย่าง อืม <laughs> อย่าไห้เด้อพ่อใหญ่ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณ เออยามเราป่วยยามมื้อนี้เขาก็หาหว่านหายาให้กิน นี่ล่ะเขาเอิ้นว่ามีคู่ชีวิต ก็คือจั่งมีแขนซ้ายแขนขวา มีเพื่อหยังเพื่อ เวลาเราเจ็บเป็นเอ็นอุ่น อ่า ลูกบ่ต้องไปพึ่งเขาดอกลูก คือว่า เขาก็ไปหาประสบการณ์ของเขา เฒ่าพู้นล่ะเขาจั่งสิมาอยู่บ้านก็คือเรานี่ล่ะ แม่นบ่
อืม
เออ เขาก็สิมีภาระมีหยังของเขาก็แล้วแต่เขา ก็คือจั่งเรานี่ล่ะ แต่เราก็ยังบ่ได้ คันบ่เหลือเก็บเหลือมือเหลือใช้อีหลีก็คือบ่ได้ป้อนให้พ่อกับแม่เนาะ คิดว่าหลายคนก็สิเป็นคือกัน เออ แม่นบ่พ่อใหญ่
แม่น
เราก็หากินหาใช้ของเจ้าของไป ลูกเขาก็หาสร้างครอบสร้างครัวสร้างอันนี้ของเขาไป เออ นั่นล่ะ ก็ถือว่าดีเติบ เราบ่ต้องให้ลูกมาเดือดร้อนกับ ชีวิตกับการเงินเรา ให้เขาเอาเวลาไปสร้างเนื้อสร้างตัว เราบ่ต้องไปเกาะลูกกิน คือจั่งเจ้าของ เจ้าของก็บ่ได้ให้พ่อกับแม่ใช้ คันบ่เหลือเก็บเหลือกินอีหลี อืม คันพ่อกับแม่เข้าใจลูก ลูกก็เข้าใจพ่อกับแม่ เออ แค่นั้นคนเราบ่มีอิหยังที่แบบซับซ้อน บ่มีผู้ใดอยู่พอร้อยปี รักกันแพงกัน ไคกว่าชังกัน เอาพ่อใหญ่เว้าหยัง
โอ้ ปากแตกเบิด ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆเด้อ
เออ
เอฟ ซี เบิ่งพ่อใหญ่แล้วเรือนอยู่ติดทุ่งติดท่านี่ ลมโตนมาแต่ละเที่ยนี่ จนได้ดังไฟผิง
บ้านอยู่ติดทุ่ง
อืม บรรยากาศดีโพด แต่หนาว อืมถ้า
เรามาอยู่ด้วยกันเราไม่มีอะไร แต่ตอนนี้เรามีหนี้ท่วมหัว
อืม อืม
ดีใจด้วยที่เราสองคนสร้างหนี้เป็นล้าน
<laughs> หนี้เป็นล้านก็สิเบิดแล้วล่ะ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำๆรวยๆ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ก็ฝากกำลังใจด้วยนะคะ ขอกำลังใจฝากทุกคน เอ่อ ขอให้ร่ำๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ สาธุ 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 สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
อืม